สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้มาดูตำถั่วกันค่ะ ช่องโคมพันตุลากันค่ะตำพริกก่อนด้วยค่ะพี่น้อง พริกขี้หนูค่ะเผ็ดๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ พอค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปจ้า ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ได้กินพริกแล้วโอ้โห ขอไปนะคะ พอแล้วค่ะ ตำเลยค่ะ ตำถ้วยแตกอย่างน้อยก่อนพี่น้อง ตำถั่วตำถั่ว สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ คุณหลายๆค่ะพี่น้องตำถ้วยแตกจากน้อยกันเด้อค่ะเด้อ ตำถั่วตำถั่ว สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะตำแตกอย่างน้อยพี่น้องมันค่อยแซ่บค่อยเข่าเครื่องนี่ค่ะ ถั่วสดๆเลยค่ะ อ่าพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะทีนี้เราก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะมะเขือเทศเล็กเก็บมาจากนาค่ะ ใส่มะนาวจ้ามะนาว มะนาวแป้นนี้ก็มะนาวปลาดอกล่างพี่สาวโฮมบานค่ะมะนาวมะนาวไร้เมล็ดค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ อืมแต่แซ่บค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะใส่ลูกครึ่งก็พอค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ สาม ไม่ต้องใส่เยอะค่ะเดี๋ยวจะเข้ม ชูรสจ้า ชูรสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปด้วยจ้า น้ำตาลหนึ่งช้อนชา นี่ค่ะ แซ่บเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันด้วยค่ะเด้อตำถั่วตำถั่ว ยั่วเลยค่ะอือหือ แซ่บน้ำกัน เอามะเขือเทศให้แตกสักหน่อยนึง เสร็จแล้วค่ะตำถั่ว สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะดูค่ะตักให้เบิ้งในครกปื๊ดพี่น้องมากินน้ำกันนะคะผม สุดยอดเลยจ้าตำถั่วตำถั่ว เสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะตำถั่วโคมพันสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะอร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าไปสามช้อนโต๊ะค่ะมะนาวหนึ่งลูกครึ่ง แล้วก็มะเขือเทศประมาณสิบ สิบลูกค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะผงชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ เอฟ ซี ค่ะแซ่บแซ่บค่ะ มาทานด้วยกันนะคะตำถั่วตำถั่วค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ